โอเค ก่อนไปลงน้ำนะครับ เรามาเตรียมตัวกันก่อนนะ เนื่องจากว่ากล้อง Insta สามหกศูนย์ Go สาม S เนี่ย การกันน้ำมันจะกันน้ำได้เฉพาะตัวของกล้องเพียงเท่านั้นครับสำหรับท่านที่จะเอาลงน้ำนะ อย่าเผลอใส่แบบนี้ แล้วก็เอาไปลงน้ำนะครับ เครื่องคุณจะพังทันทีนะ อุปกรณ์เสริมที่แนะนำนะครับ ที่ผมใช้ในคลิปที่จะได้ดูกันต่อไปนี้เนี่ย มันคือตัว Vertical and Horizontal Action Mount Set นะครับ อันนี้เราจะใส่ได้ สอง แบบเลย เป็นแบบทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะครับ ผมเลือกใส่เป็น แนวตั้งนะครับ อันนี้ดีมากๆเลยนะ เนื่องจากว่าเราสามารถที่จะเอากล้องนะครับ Go สาม S เนี่ยลงน้ำได้อย่างสบายๆเลยนะครับ ติดเข้ากับไม้เซลฟี่นะ เดี๋ยวจะลงลิงก์นะครับ ตัวของสินค้าเพิ่มเติมให้ใต้โพสต์ละกันนะครับ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้อ่ะแล้วก็เรื่องของการ set up ตัวกล้องนะครับ เนื่องจากว่าเราจะไม่ได้เอาไอ้ตัวนี้เนี่ยลงไปลุยน้ำด้วยนะครับ เราจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเข้ามาตั้งค่านะครับ นี่เรากดเปิดเครื่องเลยนะให้ทำการปัดจากด้านบนลงล่าง แล้วก็ปัดอีกครั้งหนึ่ง เลือกไปที่โหมด ที่เป็นรูปจรวดนะครับ แล้วก็ Quick Capture ตรงนี้ต้องเป็น on ไว้เสมอนะครับ แล้วก็มันจะมีการควบคุมกล้องเนี่ยได้ สอง อย่างคือกดครั้งเดียวนะครับ ถ่ายเป็นวิดีโอหรือภาพนิ่งก็ได้นี่แล้วแต่ว่าเราต้องการที่จะไปตั้งค่านะ หรือจะกด สอง ครั้งเป็นวิดีโอหรือภาพนิ่งก็ได้นะ ที่นี้ผมเอาง่ายๆก็คือว่า default เลยก็คือ single press หรือว่ากดครั้งเดียวเนี่ยเป็นโหมดวิดีโอ แล้วก็กด สอง ครั้งเป็นการถ่ายภาพนิ่งนั่นเองนะครับ แล้วก็เข้าไปตั้งค่าครับว่า ในการกดครั้งเดียวเนี่ยเราอยากที่จะให้มันเป็นโหมดอะไรนะครับณที่นี้ผมเลือกเป็น Free Frame Video ดีกว่า เนื่องจากว่าเราเอามา ทำวิดีโอเนี่ยได้หลายแบบนะครับ อ่ะแล้วก็เลือก ความละเอียดนะครับ ผมเลือก สี่ เค เลยนะครับ Ratio นี้ไม่ต้องสนใจนะ เนื่องจากว่าเราถ่ายออกมาเนี่ย เราไปเลือกเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนทีหลังได้นะครับอ่ะประมาณนี้ แล้วก็เข้าไป เลือกตั้งค่าได้นะครับ ว่าเป็นโปรไฟล์สีการวัดแสงอะไรนู่นนี่นั่นนะ ไปตั้งค่าเพิ่มเติม แล้วก็มุมมองของกล้องนะครับ เลือกเป็นโหมดกว้างที่สุดเลยดีกว่าเนื่องจากว่าเป็น Adventure นะ เป็น Mega แล้วกันนะครับ อ่ะประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ แล้วก็กดสองครั้งนี่ เป็น เข้าไปตั้งได้นะว่าจะให้เป็นอะไรนะในที่นี้เป็น default ก็คือเป็น photo นั่นเองนะครับนะแล้วก็ ไปเลือกว่าต้องการที่จะให้บันทึกในโหมดไหนนะครับ ความคมชัดอะไรยังไงนะครับ เลือกเป็น แนวหนึ่งต่อหนึ่งดีกว่า อ่ะประมาณนี้แล้วก็นี่ยังไม่หมด เลือกมุมมองได้นะครับ นี่เป็นแบบ Ultra View นะครับอ่ะแค่นี้เองง่ายๆ เสร็จแล้ว ตอนลงน้ำก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เราสามารถปิดอันนี้ไปได้เลย ครับแล้วก็เอาเก็บไว้บนบกไม่ต้องเอาไปลงน้ำด้วยนะครับ เราใช้เพียงแค่ แค่นี้เองเอาลงน้ำครับกันน้ำได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะสบายๆหายห่วงเลยนะครับวิธีการก็สมมติจะถ่ายวิดีโอก็กดปึ๊บครั้งเดียว นี่อันนี้เขาก็จะถ่ายวิดีโอให้เราครับตามโหมดที่เราตั้งไว้กดหยุดก็กดทีหนึ่ง แค่นี้จบแล้วก็กดถ่ายภาพครับกดสองครั้ง เครื่องเขาจะหน่วงเวลาให้เรานะนี่ การถ่ายภาพอาจจะต้องเว้น ให้ตัวเครื่องเขาทำการบันทึกเนี่ยประมาณสัก หนึ่งถึงสอง วินาทีนะครับแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับในการถ่ายภาพ อ่ะประมาณนี้จะถ่ายวิดีโอก็กดอีกทีหนึ่ง ครั้งเดียว ไฟจะเป็นสีแดงนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอกันดีกว่าผมถือชุดนี้แหละไปล่องแก่งแล้วก็ลุยน้ำกันแบบเต็มที่เลยนะครับสบายหายห่วงภาพชัดมากๆสำหรับ Insta สามหกศูนย์ Go สาม เอส นั่นเองนะครับ
Insta สามหกศูนย์ GO สาม S พร้อมที่พลังสูงถ่ายวิดีโอ สี่ เค โคตรชัด ภาพนิ่งก็คมสะใจโดดเด่นด้วย magnetic ยึดติดพื้นผิวสร้างมุมมองเด่นเหนือใคร This is tiny action camera in world's smallest four K action cam Insta สามหกศูนย์สาม S Action Pod จอเด็ดแพ็คพับได้สะดวกมากมายใช้ง่ายที่สุดที่ใครต้องการ นี่แหละกล้องที่ตามหาทุกมุมมองไม่มีเหมือนใครฉันใช้มัน ฉันรักมัน This is tiny action camera in world's smallest four K action cam Insta.